เย็ยยนขนาดป่าน้ยอยเอวันนี้ยัยงพอดีเผาพี่น้องปากคอน้ยอยเพราะว่ามันยจะเทงเลยมีได้แนวกินก็เลยยิ่ง พี่น้องเอมัสพุคนสวัสดีงามสวยนี่เนาองบนแม้นเช้าแล้วล่ะลมขนาดพี่น้องที่แรกว่าฉันได้เดินทางขึ้นป่าบอกไปว่ามายาชินมันลมเองก็เลยปักสันญาครับบอกได้ก็เลยออกมาหล่อๆคนอายุหากินแถวบ้านเฮ้ยนี่แหละตามชวนวิกมาผู้เดียวมี้เดี๋ยวจะเล่อๆไป หายิ่งนกยิ่งนูไปนี่นะอากาศเย็นนะเราสิไปรัดเช้ากันแต่ละเชา้าลุกมาเลยหนาวแห้งเลยไม่ได้ไปอากาศ12องศานะยา่เช้าเย็นแห้งก็เลยไม่ได้ไปตั้งเลยสองวันละ มันชี้อยู่แล้วตามห้องน้ำบ่มันชะลายอยู่เถว่้เก้วนี้ดนตัวนี้ถ้าใครป้านมักนอน ปีนี้ยังไม่ได้ม,มาจากเธอเด็ดเถี่วเลเราชิมาตอนเช้าก็มันหนาวก็เลยไม่ได้ม,มาจากเธอไก่ย่านี่เงี้ยมันโตมันบ่โตมันบ่ขัดโตมันหนาวามันลบมไก่ยังม่จะขัด หมานีในนกปลีล่ยวเลยว่านกคนจุกมากกินเลยก็จะเฮ็ดเห,เหดว่ได้น่าจะเป็นเหนวจ่จะเลือดขัดมันขัดเหดว่มาเอินมาก,กระเดือและมาขมุกนกมาก,กินเดีย๋ยวดชลาะกลางบึงเฮือบึงเลยนี่มันเป็นเหนว่แบบนี้นะ เงี้ยเติบเลยไหยเหวก็จะประมาณนี้นะก็จะเฮ็ดแบบนี้แหละเคยเฮ็ดนะยังน้อยตอนยังน้อยถือดีได้นุกเลยเดี๋ยวเอาบวงมันเอาบวงมันเชือกก่อ,อนนะ ชูวประมาณนี้นะกาะกะมุมมันใส่นกในเวลา,ามันมามันจะจับไหมอันนี้ ก็จะเสือแบบน,นี้ใช้แบบนี้เลยโมงกะเวลาน,นกมากนี่มันจะมาง่อยไหมตัวนี้มาเหยียบมันก็ลุดปั๊บนี่ใจะประมาณนี้นะเวลามันมาเหยียบปุ๊บมันจะหลันปุ๊บเลยอ่ะนกมันง่อยอยู่นี่มันจะมีโอกาสโดน มีหลายอันนี่ไงเนีมันน,นี่เห็นหลายรู้สึกว่ามันมีหลายทั้งยามไ่ก็บ่เจอนอกก็บ่คอยเจอือไปอยู่ทั้งเลยมันน่าจะอยู่ตามโซนมันแต่ของโบเห็นแก่ป่า น,นีกมาอันนี้แล้วเลาะลงไปทางห้ียมาันโดกลยดำมฉลานมาเลียแมวนกมักนะนกมักแทศนกอันนี้จะมักกินขนาดเลยกินมันจะออหวานๆนะรสชาติมันอืม ติดดีดดแต่เกาะชงก็ะเชินะน้ำมัน,นย,ยอดพักที่ชมอ่อนพักที่ชมขี้กลมแต่ยืนได้ังนั้นพองอกควายหลืองอกควายกินเปิดตาเข็มหน่อยแถวนี้กระบอกมันซาลายไาด้ไก่จะลองต่อเชียงมึง จักมันอยู่ทางเลยไก่กะเอ้โหขนมเสี่ยมอยหล่อบึงปลาตามสายหงปลาฟูปลา,าขึ้นนะ เด็ดน่าจะขึ้นแถนน่าจะมีนกเจ้าเข้ามาหน่บางทีมัน,มนขาวสลราด้วยเท้น มันอยู่หิงกันสามตัวเะยยิ่งมีเห็นขาวมับขาวไมบเลยมีทึ่เชื่อม่จักฝึกบอลไม่อีเมื่อกี้นี้บ้ทึ่เจิตตวเลยมันอยู่เลิกพุ่นะเรียบร้อยทั้ะถอดจมลงวีดเลย

cái thế này đây nèo kịn nhìn là, mà để lộ cái bôn mây lộ cái tàm hôn mày nhìn khó tôi bụng nhảy nè na mà này nè cả mình dù khoảng khi nè na nà chỉ thứ một thôi hiện kết chắc ăn lời sự đại nhảy cái na xong khen nè Ah, dia ฉะนั้นมันขึ้นไม่เดดมันแห้งป่ามันขึ้นฝิ่งเดดอากาศหนาวด้ยน้ำในพื้นมันเย็นเดดขึ้นเลยป่าพวกปะคอหรือว่าปาช่อนมันมักขึ้นนะมันขึ้นตามสลามหรือว่าขึ้นตามตะฟังมันขึ้นฟิงเดดหรือว่ามันขึ้นมาหายใจแล้วมันก็มันคอยขึ้นป่าพวกนี้นะ ฮาน่าจึงถือปืนยิงป่าไม่ยิงเอาพวกเอาแบบบลงน้ำเลยนะยิงแบบดึงเลยนะดึงเอาเลยนะ <c oughs> ม,มันมีเป็นสลามคักคือบอลทางยิงเมื่อกี้นี้เนะมื่อกี้นี้มันเป็น เป็นเะเป็นชลามมันหกนะปลามันมักอยู่เฮาหาทางข้ามไปฝั่งนะั้นเพราะว่าไปนั่งฝึกฝั่งนั้นนะ่ะมันชีกไกลกว่านะเดี๋ยวเฮาเลาะเลาะหาบนข้ามก่อนขึ้นบนหนูอยู่นะขนาดเลย อ๋อเ้าีกินฆ่าเทนลึกเลยแปลนบน้ดเลถยเท้เดี๋ยวเลาะมีทีมาแรงชวนทีงานเต่าเออยูดยปัญาฆ่านี่เองฮืชมันยู่ดนี่งลดหูเนี่ย เดินเลยได้ไหมหูบูกลางป่ายงเงี้ยนะเดี๋ยวมาเล่งก็โทรทีงานมาจัดการมาันเอาหาทางความบปยฝานั่นก็เถออิเดี๋ยวของเถินมันหนังอยู่เปน่าจะเห็นครับอยู่ทามันขึ้นได้ เห็นคักเลยป่านนี้ขันป่าขึ้นขัน,น,นป,ป,ป่าขึ้นขบ่เห็นเดี๋ยวหนังดักเบึ่สักพักจังไปหาด่างไฟปิ้งป่ากินหามมาฝ่านี่นะได้ยินเสียงแก่ป่าขันชิงหามไปเช็คแก่ป่าก่อน 让大伯。 ไปทั้งเลยบยเห้งซ้ำหลอกอ่อนไปหาต,ตังไฟป,ปิ้งป่ากินขา้ขาวเยอะข้าวแล้วไก่ต่อบทตอบเลยไก่รักขาดเลย เดี๋ยวเราจะมาปิ้งป่ากินยู่แคมน้ำ ในป่าท่าเกือเลยเฮาทุกอย่างพอดีเลยมักเกือเลย ได้ตัวใหญ่บ้างได้แต่ตัวน้อยยิ่งสามบาทได้ตัวเดียวเขาล่ะตัวน้อยคำเติบนะตอนนี้ก็น่าจะสิบสามโมงป้ายเกือบสิบสี่โมงบึ่งจากแสงแดด ไม่ทันใจเจวเข้าแห้งต่ำลงต่ำลง bên làm chút đập cái bì lên cái thì nó lơ cả เช่นเขาเนาะเขา้ากันเนาะนี่ยังหลายขัไปเจอปลาเผาขับตรงนี้เลยมันม,นมนนีท่านใจเผาเลยเยอะเข่าละ่ะเพราะว่าเวลาตอนนี้แก่สิบ เรียบร้อยน้ำกินป้าอยู่รถไปถือมาเลยลึก <c oughs> กินขา้าวกินน้ำก็อิ่มเป็นปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราเจะเลมือได้บยดมนิดนะเอาสลับคลิปนี้วิดีโอนี้กะผมมีอย่างไรพี่น้องมาหายอยาก,กินบอ่อได้มานีดประมาณไปละ ก็จะได้กินนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าพระบ๊ายบายพี่น้อง